บ่ต้องเฮ็ดคักหลายมันยอดวิวสิบ่หลาย
เนาะ
สบายดีพี่น้อ
จ้าสบายดีจ้า
ง มาสวนสีแลนขึ้นถึงอีกสักก่อนเบิ่งชุบเพิ่นเฮ็ดกันโกเก็บโกเก็บอีกสักก่อน
ทุกคน หิวข้าวจน
ไปเด้อ
สั้นเพราะว่า ไปเก็บผักติ้วพี่น้องสิเล่าให้ฟังลาตุ๋ยไปเก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ดเพิ่นว่าเห็นเห็ดปวกเลยแล่นไปเก็บ ส่วนอาร์ตี้ก็นั่งไลฟ์สดอยู่เฮือนจ้า
จนว่าพูดเห็นแล้ว
ส่วนคอย ส่วนคอยก็ไปเก็บเห็ดที่เฮือนจ้า
ก็ได้ค่ะคืออยู่เด้
เออเนาะ เออ
เอาคือมีแต่ข้าเด้อเฮ้ย
จาก โอ้โหอยู่ว่าไปตอนไก่
ค่อยอยากกินอันนี้มันไอแต่พงๆผู้เด้
มันจะมียาดีอยู่ในนั้น
แพ้มันเบิดน้ำ
อย่าไปเบ้าคอยกินนั่นน่ะเป็นข้อแห้งๆแล้วไอนะมันบ่แตกบัดนี้นะ
เดี๋ยวว่าเจ้ากินเห็ดลิ้นเจ้าพังหาเนาะ
อืม
กินคือข่อย
เอ้ยลงมาไหมเอ้ยกินข้าวนี่
กินนะแล้วมันเป็นไอมีแต้แล้วโอ้โหค่อยว่า
นี่จะกินแล้วคมๆนี่
บอก
ฮะ
ไปเจ้ามาภาษาไปเจ้า
แต่เฮาเอาเฮ็ดมีเบิด
เอ้ ยเอาเด้อเอาเด้อ
เราว่าถ้าเฮาเอาเฮ็ดมีเบิดเลยแม้นแต่เพิ่นปลูกไว้
หลายอย่าง เล่านะปุ๊กไว้
ทุกคนยานเอาไปเอา
เราเห็นไว้แล้วฉันจะไปเห็นอีก
บ่บอนเราเห็นไว้นะแต่คนมันไม่เห็นบอล้
โอ
แล้วเลยว่าเป็นหยังคือมีเอาเบิด
ยกันนั่งไปเอานั้นเอาทาบนั้นนั่งเอามือปังกอกปังแกกันเอาไป เก็บแล้วว่าค่อยเอานั่นแล้วเออลำเก่าค่อยไปเอานะ
ไปแล้ว
เราไปแล้วเด้
เด้อสบายดีเด้อพี่น้องมา
โอ้ยมาแล้วแม่กินข้าวดิ
หลายอย่างเลย
ช้อนตุกน้ำพุนโต๊ะกองข่าวมันเหี่ยวตัวนี้
นกกระทาน่ะเอาใส่ นกกระทาเอาใส่ตู้ไว้ใช่เนาะ มันกินมือมันบ่มีซะอันนี้มันหลายแห้งอีหลีแล้ว
ตุกมาเถอะตุกข่าวมาแน่เถอะ กินมาข่าวตัวนี้มันเหี่ยวกินไม่ได้ดอก
เฮ็ดเพิ่งอีกแล้ว
เอากินเบิร์ดนี่แล้วเฮ้ย
มันเหี่ยวใช่ตัวนี้
ถ้าเอื้อยไปบ้าน
เราจะกินนั้น
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้าไม่ต้องกินข้าวเด้อจ้า
มาละแม่เอ้ย
ยังไม่เอ้ย
มาเด้อมาเด้อกินแล้วเด้อเด้อ
กินแล้วได้ครับไม่เบา
มีผู้ไปตาได้แห่นั่นกินว่านกับข้าวนะ
ไม่ขอกระถิ่นร้อยลูกสาว
วันนั้นเพิ่นว่ากินข้าวแรกจังกินเพิ่นว่า ข้าวแรกกินกับข้าว
น้ำมีแสบจริงๆหรอมึงเนี่ยเอ้ยลองชิมนะ
นางเวียงบ่
น้ำถูดงมาน้องหมู
เออ
แม่เป๊ปซี่บอก
อืม
อันนมุกเนี่ย
บ่ได้ทำเป็นเสียแบบนี้ชอบ อ้าปากสักทีมาไม่ใจ ปากโป่ง
มาหายเพิ่งอีกแล้วหาเห็ดบ่
ไอ้ที่ไปปีบาที่หน้ามักแป๊บซี่โอ้ยเราเที่ยวไปเลยแค่เอาผ้าไป ปีบา โน่ว่าจะว่า
นักเอามาแล้ว
แม่นบ่เฮ้ย แม่นอยู่
ค่อยหมักคมๆแบบนี้เลย
นี่น่ะ ไม่ได้เสื้อตู้แล้ววะ
ค่อยแกงเห็ดตับนะเนาะ
คุณ
มาเด้อกินข้าวมาเด้อมาเด้อ
สั้นแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้ให้ปวกบ่
ค่อยหมักแล้วเบิ้ลลงมาจำแล้วประมาณ
อ้าวโอ้ย
ปดจิบข้าวแล้วก็ปดอันนี้มาแล้วก็กินเลยนะ
เถอะเถอะ เนี่ยมาบ่นเด้อกูกินไม่อิ่มด้วยทำเนี่ย
แสดงว่าเฮ็ดถ้าเฮาบ่ได้ไปฮอดพุ่น
นั่นแหละ แต่เขาเก็บแล้วมองเขารอดตรงนั้น
เอาแล้วก็ยังว่าอยู่ว่า ไม่อยากเฮ็ดเพิ่นเบิดแล้วว่ะ
เฮ้ยเขาว่ากันแหละ
คันเฮาอัน คันเฮามีไปเก็บนะ คันเฮามีเห็นเขาไปเก็บนะว่าเพิ่นมีว่าเพิ่นเอาดอก เพิ่นว่าเอาอยู่สิเลยยาเพิ่นคันเฮาไปเก็บรับแล้วก็เพิ่นเอานั่นน่ะ
เออเป็น เออคือประมาณแบบ
แต่เรา
เอาเพื่อนน่ากระสันนี่จ้ามาเก็บบ่ทุกคนแล้วว่าโลกเนี่ย
บ้าบ่ป้ามาเพชร
จะไปก็ของต้นมันจะไปเอาเยอะบ่
มากินข้าวนี้เข้าไปแล้วค่ะเฮ็ดนั่น
ถ้าผักกันเชื่อเพชรก็ได้
เด้อ มีดนะเฮ้ย แกงมีนะเติมตายหลบ
มันเด็ดเลย
ข้าวเย็นเด้อจากกองตัวนี้ร้อย
กินเลยมีว่าต้องข้าวตู้มันเต็มหม้อนี้
มา
กินกินกิน อู้หอดเด้หอดเด้ นี่ที่หนูที่ใส่น้ำกัน
นั่งไม่หน่อยเนี่ยก็ได้เลยได้เลย
เอาใส่อะไร
ให้อ่านห้าสักเลิก
ที่นั่น
เอามามึงเบิด
แซ่บอยู่บ่แกงเห็ดนะคุณนะจ๊ะ
ยังไม่กินกินแล้วมาวาดเข้า
ว่าแซ่บ ยังไม่กินแต่ว่าแซ่บ
บ่วงเอาไปให้เอิญไหม
มากินวาง
ไปซื้อนางเช็ดลงมาไปซื้อ
อืมบง
นี่เรียกบง
ค่อยออกมา นั่งกัน
คู
มากับนกกระทานะ มาแล้วมันหิ้วข้าวแห้งนะเว้ยซื้อหมกไก่กับปิ้งไก่
นกกระต่ายในไข่เฮ้ย
อืม หลับปากของปลาหน่อยมันมีเหม็นปลาลง
มันจะปลามันไข่นั่ง
ลาตูมีกินบ่กินบ่
มันเป็นเรื่อง
กินว่าอะไรจะตายครับบอก
เพราะว่า
มันเรียกของเก่า
เป็นปะ
นั่งต้องเปิด
แผ่นกอากินไก่
มันเคยกิน แพ้นกแต่กินไก่
เออเราไม่กินได้หนกกระถา
มันมีกินหลายคนอยู่แล้ว
อืม
เอ๊ะ
นกกันอื่นเลยค่ะ
เอาไปทอดกรอบจะมาทอดไปเลย
มันอื่นกับ นั่นมากันไม่ได้กินนะเอ้ยนะ
เคยทอดด้วย
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บอกนก
เจ้าก็ยังลองเบิ่ง
เราลองดูด้วยตอนนี้ อ่ามันแสบเลย เพราะว่าปิ้งนะเขาจะ
ลอง
คือยังตอนนั้นนะมันจะคืนนั่น
ปิ้งมันต้องกินโลดยังฮ้อน
เออนั่นแหละมันจะคืนนั่นเขาก็เลย
กองข้าวนี่ร้อยไอ้
ๆหากข่อยอบโอ่ง
ว่านี่
น้ำจกทั้งเนาะ
นี่ทางสิ
กินนั้นแม่หลับป่านั่นหลับปากกับปลาน้อย
หากข่อยอบโอ่งน่ะมันสิแห้งเขาจะได้แต่ว่าแต่บัดนี้แหละมันนกกระทาน่ะคันเย็นมาได้น่ะมันคืออยากขึ้นแบบนั้นโลด กินแล้วพังๆเบิ่งก็เป็น
พี่ก่อนก็ไปนะข้าวบอกเอาเงิน
ลาบได้บัดนี้ กินแล้วก็อยากลาบ
คืนนี้ก็ยังนอนอยู่สัก
นอนได้ ปกติของลาบ
ไปอีกอย่างนะแต่ละมื้อได้รู้เห็ดอ่ะ
เห็นอัน
ได้เลยนะเขาแก่
เห็นถ้าเราไป
ได้ลายได้ลาย
ได้หาอยู่
โอ้ยเฉยได้หาย
เออ
นั่นลายกับมีหายเด้อ
เนาะ
ไม่ได้อึดคืออยู่ เช้านี้นั่นต่ำเมื่อไอ้ตีกับไอ้แหลมแดงสีน้อย เราก็ไปหาซื้อที่ก็ต่ำของเขานะ
อัน ไปแล้วยายนี่นะ
เด้อเข้าไปนั่นนี่เรา
เรื่องของพระเจ้าไปเนาะ
โอ้ยมันจะไปสระอันนี้มันมาสระแล้วมันไปขูดเอาของเขาเขาไม่ขูด
พ่อมาเจ้าว่าเอาเมื่อผักกาแฟ
อืม
เขาก็ไปขูดเอา
แต่เราเฮ็ดแบบ ไม่ได้เอาเบิดได้ยังเป็นตุ่มนั้นอยู่
อืม อันนี้มันไปมันขูดเอามันก็ได้อีก
มันก็ได้รถ
คนนั่งเลย
โอ้ยก็ให้เป็นบอลของเอาคือเก่า
แม่ซื้อมาเตู้เย็นมัน
มันก็
แต่จูมตลอดแม่เขาพูดออกแล้ว
อืม
กินแล้วจนว่าเป็นมันเป็นนั้นห้องก็พ่นขึ้นมาทำนี่นั่นนะ เขาไปเอามา
นี่ก็ทำนั่นแหละนะ
อันนี้ของเขาก็ผลใน11 17
เพราะจะเห็นจ่อมก้อยจ่อมัน
เราไม่เห็นคนนี้
เข้าฮุกจมูก
มันเชฟบอก
โอ้คุณ
นี่สิจะน่าถึงสืบ
ง่ายแต่ว่า เอา
หุ่นก็แต่บ้านบ่
น้ำมัน
เออสมบูรณ์ว่า
เชฟนำลายโผดบอก
มื่อนี้เพิ่นบ่รับ
แล้วมันสืบผ้าหม้อมัน
บ่เจ้าไม่อุ่นอี
อืมเซฟอุ่นก็ได้ตัวก็มีเซฟอุ่นเอาไปให้หมูกินละ
เจ้ามีเศษอุ่นเมื่อเช้านี่นะ
จะได้ถึงไหมแล้ว
มันมีเห็น
ผ้าหม้อมันไหนน้ำ
อันนั้น
ไปให้หมูกิน มาใหม่ผมก็ยังหนามเติบถ้าตัวได้จะตัวมาเฮ้ย
มันหา
ดีแต่ว่ามันยังรอดมาป่านนี้
โซ่มันคอปองมันก็ยุ่ม
อืม
ค่อยว่ามันสิตายเลยได้
มาเฮ้ยจะหึง อืม
โอ้
อืม
ซี่กระทำหาย
ที่ทำมา
ตายแล้ว ทำงานมันใช้ชีวิตแบบหลานนี่เนาะ เอาไปเกิดที่อู้เนาะ
อ้าวก็ยังว่าคันบ่ฮ้องเพลงแบบไปเลย
เอา
โอ้
หลักออก
คนก็รู้จักอารมณ์
กินข้าวอยู่เถอะกำลังแซ่บเลยทางเนาะมาที่หินนี่นะ
บอกเป็นว่าลืมเด้
อืม เข้าอันซีน้ำละผู้หวันตั้งแต่เฮิงพุ่นอันนี้นะ
ที่เขาเอาไปที่ได้ร้านอยู่นะ กินไปเลยฮะจนยังไง
ตัวซีน้ำละผู้หวันมันซีนหลาย
ซี่น้องซี่น้อยนะ
มันว่าเออซีของซีใหญ่เลยอ่ะเนี่ย
ที่มาของได้คือกองของหลวงชีกิน
เจ๊ดองคนว่าอัน ซีของซีหน่อยมันไม่ได้คนเอาคนนะเป็นเขาว่าที่จะไม่เอามาซีให้คน
ได้หลวงที่ไม่ได้เห็นเลยนะ
มันกินเขาแรกด้วยแป๊บนึง
จักเด็กไปเรียกคืนนะ
ไปไกลได้
จะละไปบ่
ไปเรียกคืน
อีแม่อัน
จะละไปบ่
บ่ค่อยมาฮ้อนก่อนก่อน
บ่เหมือน
ก็ยังไม่ได้ไปมาแล้วจะไปป้าไป
สองมือนะเหอะนะมีเรื่องเถอะ
ล่างเฮ็ดกัน
มันเป็นก็
ย่ามันอ้อ
เอ้ยไป
เอาบอลอันกออันนั้นไปเด้ ถ้าหน้าบ้านค่อยนั่นโลดได้ถ้ากำแพงถ้ากูเข้าไปนั่น แต่ก็มันอ้อปีไก่หลายมันแล้วมีเห็นมันเท่าเนาไปจนเอามีได้ไปยังได้เห็นแล้วปีนี้นะจอบแล้วนะมันนี่ก็จอบสองมือนะ
เออตามนะบ่
อืม
สองมือสองมือแล้วเป็นมีอยู่
เอ้ยตลอดแต่เพื่อนนี่แล้วมันไปซ้ายพุ่นแล้วไป ลัดเอาบังงำเลย
ไปส่ง อีเม่ไปทำงานนะอีเม่ ยังมือได้ได้ ยังมือได้สมา
ที่เมย์ทำงานก็ทำงานก็
กุ้มจากมือ
อืมตลาด
เมียแล้วที่ประจำเนี่ย
อีเมบางแมนนี่แหละ
มีต้องแม่
หมูเขา
ตะกี้มันไปร้านอาหารเนี่ยมันอยู่ได้เลยมัน นี่เหรอ
กินข้าวกันสิประมาณนี้เลยพี่น้องเออมันหิวข้าวจนสั่น
ไงนี่นะ มันไปอยู่น้ำอามันอยู่ก็สิว่า
จัดเลย
มันสิบ่ค่อยเว้าปานใด
ไปอยู่น้ำอามันอยู่กับอัน ลุงดอกว่ากับเอกว่าเจ้าอย่าไปกรุงเทพนั่นเขาตกงานอยู่อีเหมียเขาตกงานอยู่ว่ามัน
เออ
อย่าไปกรุงเทพจะเพิ่งงานไอ้บัตรอย่าไปกรุงเทพคอโยมีเข้าไป
พอแล้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวนี้
อืม
มันเงินมาบ้านบ่
ยังเงินเกี่ยวข้าวนี่ เกี่ยวข้าวนี่เยอะหมา
เงินไปอีแล้ว
เงินมาไอ้บัตรยัง
อ่อนไปไม่ได้บัตรอ่อนไปเนาะ
อืม
เข้าไปแบบบ่มีบัตรเนาะ ไม่ค่อยไป
ตอนนี้มีได้บัตร
มันอยู่ยากเดี๋ยวนี้นะ
อยู่บ่ละ
โอ้โหมีบัตร
ก็ไอ้สั้นนี่ก็4 เดือนนี่ก็ยังหึงไอ้บัตร
มันก็แล้วแต่เฒ่าแก่เฮา
มันอยู่ยากบ่ซอน
มันไปเลี้ยงหมู
แล้วแต่เฒ่าแก่เนาะ เขาอีกใจจ้อมเลยเนาะ
ก็แกบางม่องเขาก็เซละเดินเพื่อเขาก็ไม่เอ๊ะ
ไปหอบดีเนาะ
เวลาเดินก็อยู่บ่คักลบๆซ่อนๆ
จะออกไปนอกเนาะเฮ้ย
รอเดิน
เฮ็ดบัตรสปอร์ตนี่ก็กันแล้วไปเฮ็ดงานกันลับๆล่อๆอยู่
เรียกว่าเฮ็ดพาสปอร์ตกับอะไรไปรอบๆรอบ
เอา
เห็น
เหมือน
ก็ต้อง
ว่าจะปอจะซื้อจักส่งมา
เหมือนบริพันธ์เต้นข้ามกำแพงโต๊ะกุนกับบอกตอมนะ
มันมีได้แม่ MAU อันนี้ มัน MAU นะมันจังสำบาย
เอาก็ให้เจ้านายออกอันบัตรอันนั้นให้ MOU ให้แล้วก็ได้อยู่แล้วก็สบาย
เอ็มยูกับเจ้านายบริแลนด์ให้แลนเอง
แบบ
เฮาบ่อยากเฮ็ด
ผู้เลือแลนเอง
มีแต่ถ่าเส้นให้
ผู้เลือแลนเองนะ
มีแต่เฮาเฮ็ดเอง
เขาอีสันนะ
พี่สั่งก็ไม่ได้หมูโยเกี่ยวข้าวมันก็ยังมาเกี่ยวข้าว
อืม เขาอัน
ว่ากันยากมันมีที่โต๊ะ
เขาอีขอนนี่เขาว่าเขาก็วัดแลนเอง
มันมีที่โต๊ะแล้วก็ทำมันตรงนี้เลยมาว่ะ
เข้าไปไหนหน้ามาเขา
เขาก็โทรสุมเอ้ยเอสตะกี้กับสุมเอ้ยกับโทรหาเขาเองเขาก็เอ็ดเถอะเขาก็ส่งเอกสารส่งไปแล้วเขา
มีแต่หน้าหน้านะเฮ็ด มีแต่ท่าเส้นกับน้ำ เดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวนี้ย่ำไปยังมาเริ่มแห้งก็ออกเลย
เอา
มันเผาเลย
เอาแล้ว
มันจะแข็งมันได้ออกมาหนัง
เฮ็ดบัตร MOU นี่มันเขาย้ายงานเขาต้องได้เขาเซ็นเธออีได้เดี๋ยวว่าบอก
ถ้ามีเสียงเท่ากับใต้ แต่เจ้าแกคือผู้มีดีเขามีเยอะเขาไปแล้วเด้เขามีเสียงเถอะเขามีเสียงอ๋อเขาแล้วก็บัตรเขานั้นมันก็เป็นบัตรตาย
คันเขาอัน คันเขาใจดีเขาก็เส้นออกให้
มาแล้วครับ
แล้วเขาก็เอ็นเมื่อ เขาดูก็ตัวดีก็เสียงไม่เขาก็เสียงก็
ผู้ลังคนมันก็มีเข้าไปแล้วเนาะ
เฮ้ยขาเราอยู่
เขาก็บ่อยากให้ลูกน้องออก
เฮ้ยกินได้ยังเจอข้าวอยู่ นี่ไปต่อบ้านอีกคืนนึง
หามาแม่กินข้าวนี่ฮะ อย่าไปปะ มาแวะปูเยอะ แต้มกินไว้เถอะแล้วขี้การเหมืออย่าไปหาเห็ดล้ำมากินข้าวหนึ่งคันละร้อย
มีชื่อ
โอ้มือนอนท่าคล้องเงิน
พอเลยเท่าอัน
ลุงแอ๋
ค้ามเอานะ
เออ
อังว่าเราได้เฮ็ดปวกมาขายให้เราบ่มีบ่
มือสื่อนี่เอ้ยเอาเพื่อร้อยหนึ่งเงินนั่น
ผ้าขาวใหญ่
อืม
หน่อยครับอันนี้เนาะ
ได้แล้วพี่
แบบนี้มีเรื่องนะแบบนี้นะ
ฮะ
ยังไม่ได้ไม่ได้คิวโอ้ยมันก็ยัง
ไปเอาแล้ว
เขาบอกให้
ได้กินอันนี้นะ
อ้าว
ไม่ได้คิวยังไงเออ
แล้วมันเลิกได้นะมื่น
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ได้ก็มาเบิดหรอ
เอาแล้วมือไม่เอาแล้วว่า
ป้า
อย่ามาจ้างแล้วก็จะช่างไว้คือกันมือหือนะ
เจ้าไม่ยังจะเต็มตาได้ร้อย
มือหือค่อยจะเอามือที่เจ้าเอาเราอะ
เพื่อว่ามื้ออื่นได้บ่พอโลเด้ซะเนาะ
ว่าได้ตามคิว
อาหารบอกไปแห้ง
เอาเปิดเดี๋ยวนี้นั่น
เด้อ
ปูปูเพื่อนนั่นแหละเฮ็ดไข่เพื่อนนั่น
ไป
ไปแห้งกันเด้อ
เจ้าก็มาเยื่องสิเจ้าจักป้าอยู่
เห็นหมดแล้ว
มีฮูจักมองมันนอกฮูจักปลาค่ะ
โอ้ยห่วยทั้งห่วยแดงทั้งอันนี้นะ
ลาฮูจักมอง
ในบอลลาดุดละย่นเข้าไปมือนั้นได้3-4 ดอกดอกว่าไงซักสัก
เออ
กระสึงลงละเป็น พักเธอถางท่านแล้วจะห้ามเลย
แล้วตัวบอลลาเมื่อเช้านี่แต่ลาวัด มือหือคือลาว่าจ้า
แหมชายจะอ่อนหนาเลยก็
มีเขาเปิดตู้เหยอยู่กะ เขาก็รำคาญพวกยูทูบเบอร์แล้วเฮ้ย
เขาก็จะสาวคุณ มื้อนี้น่ะ
ขับไปหาเห็ดก็กระเปิด
มีเรื่องยังไม่แก้วเสื้อห้าวมาทำ แต่ห้าโรงเรียนก็ไม่ได้ห้าวทำอายุนักศึกษานี่
เป็นผู้สาวสองคนนะผู้สาวบ้านก็
จังได้อาจอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วจ้ากินยังลงลายเราจะมาโต้ย
ยันตุ้ย
ไปนะกินข้าวไล่เดี๋ยวนี้นะ
กินหลายๆเลยนะผู้เฒ่านะจังได้แหง
จะไม่ให้ยาว
บัดนั้นยามหนานี่จะน้อยนี่เจ้าสิเอ็ดเวอีเลยได้นี่นะ แห่งชื่อเจ้าตะเกียวเข้าซ้ำมีได้ตัด
เออเดี๋ยวได้ตัดได้
โอ้
นานๆแล้ว
ตัดเอาปีนี้นั่นพอจะแบกจักมาตัด
เนาะ
เออ
ได้เครื่องนึง
สิไปสายมาลำจักก่อนนะเป็นยัง
ได้อยู่
จักโต
อ้าว
โอ้ย
รักกินข้าวเขาแล้วบ่
กินข้าวเขาแล้วบานี้นั่น
ไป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 กินข้าวกันแล้วปะจ้า
เจ้าน้อยจะสิไปหาซอย
เรียกง่วงแบบง่วงเนี่ยนะมาเล่นเล่นเล่นเนาะ
คือดามันหนำเบิ่งอยู่เหินเนาะ ขี่รถบอกไปรับเบิ่ง
เมื่อไหร่จะไปน้ำเพื่อจะไปเรียนกับเรียนต้อง
โง่ลายทางนั้นนั่น
ได้แต่เฮ
โง่ยังงางๆอยู่ไปมันลง
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวสียืดโดนไปแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อจะสิไปหาเฮ็ดกับพี่น้องแล้วจังไปพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ
เที่ยงเพิ่นก็ย่างนี่จังเนาะ